มารถ benz ครับ รถเสียครับ ส่งอู่ช่างคม พื้นที่ร้อยเอ็ดสารคาม จังหวัดใกล้เคียง รถหรูพวกรถ benz บีเอ็ม พวกปอร์เช่เสียอะไรอย่างงี้ครับ สอบถามได้ครับ เรามีช่างผู้ชำนาญการ คอยบริการอยู่ครับ ถึงอู่ช่างคมแล้วครับ
เอาแต่ละสร้างมากไป
กำลังมาครับ เพิ่นเอารถมาอีกคันหนึ่งอยู่
โอ้
ครับ
ขับได้บ่คันนี่
ได้พอได้อยู่พ่อน้ำมันน่าจะมันเครื่องแห้งขึ้นใหม่เลย
โอ้
ครับ
อันนี้ไปเอามาแต่ไสนี่
เอาอยู่หน้าเรือนจำทางไปสารคามครับ
โอ้ยสิแม่น